มาทานข้าวเย็นกับปาริดานะคะ วันนี้ซื้อ อาหารสำเร็จรูปจากตลาดข้างบ้านนี้ค่ะ เขาทำมาขายเป็นตลาดเย็นนะ อันนี้เป็นยำ หอยแมลงภู่40 บาท แล้วก็มี แกงเทโพ 40 บาท ข้าวนึ่ง7 บาท วันนี้กินอาหาร สำเร็จรูป แต่ดูๆแล้วหมดนี่ก็คือ <laughs> 100 บาท <laughs> นะประมาณ100 บาท กินอาหารมื้อละ100 บาท งานการไม่ได้ทำ <laughs> โอ้ย ทำไงดีชีวิต นะ เดี๋ยว วันหน้าจะหาได้ไหมเงินเนี่ย <laughs> โอเค กินไว้ก่อน กินไว้ก่อน เทโพเจ้านี้อร่อยอยู่แล้ว นัวมาก ผักบุ้งอ่อนอ่อนเนี่ย เราเห็นผักบุ้งแล้ว ผักบุ้งอ่อนอวบมากเลย เจ้ายำนี่ก็มี ยำหลายอย่างมากเลย มียำเล็บมือนาง มียำหอย เชอรี่ มียำหูหมู ยำปลาหมึก บางทีก็มีกุ้ง มีกั้ง มีหลายอย่างอ่ะ เป็นร้านยำเลยอ่ะ ยำไข่ยางมะตูม เขายำอร่อยด้วย เจ้านี้เข้ามาจากทางอะไรอะสมุทรสาครสมุทรสงคราม เขามีหอยแมลงภู่นึ่งด้วย ก็ยังดีนะ <coughs> ที่ปาริดาน่ะกินข้าวอร่อย แต่น้ำหนักไม่ขึ้นนะ น้ำหนักลงทีละนิดทีละนิด เพราะว่าเรายังทำ IF อยู่ ทำเองก็อร่อย ซื้อเขาก็อร่อย วันนี้คนจ่ายคนละครึ่งเต็มตลาดเลย ปาริดาอด เพราะว่าไม่ได้ไปลงกับเขา <laughs> สมน้ำหน้าดีไหมเนี่ย คนอื่นเขาซื้อ 20 บาทแค่นั้นเองอ่ะ คนละครึ่งอ่ะ ปาริดาจ่ายเต็มหมดเลย ต้องสมน้ำหน้าแล้ว เขาให้เขาไม่เอา ยังไม่ได้สืบหาดูเลยว่ามันเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาสีเสียดหรือปลาอะไรสักอย่าง ปาริดายังไม่รู้จักนะ ปลาเนี้ย โอ้โห กินคำไหนก็อร่อย ตายละ Morning glory. Put coconut milk and fish, dry fish.
อร่อยฝุดๆ เดี๋ยวจะกินให้หมดนี่แหละ จะไม่ให้เหลือหรอก เพราะมันไม่น่าจะต้องเหลือ เหลือก็ไม่อร่อยแล้ว แล้ว ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ เดี๋ยวจะทานต่อ ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม ขอให้ได้รับความสุขความเพลิดเพลิน ทานข้าวอร่อยนอนหลับนะคะ Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Have a nice evening. Bye bye.